ยี่ห้ออะไรครับพี่
Screaming Eagle
Screaming Eagle นะครับเพื่อนๆโอ้โหของ
ครับผมของ Harley โดยตรงเลย
Harley โดยตรงเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ท่อ
ท่อนะฮะเป็น
เป็น Vance and Hines Big Shot
Vance and Hines นะฮะ
Vance and Hines Big Shot นะครับ
Big Shot นะฮะ
ตัวนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่ท่อ
ก็ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดมีประมาณสองหมื่นกว่า
ท่อ สองหมื่นนะครับเพื่อนๆนะครับท่อตัวนี้สวัสดีครับพบกับผม
ครับ
Nick LM Rider นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยและรีวิวนะครับเจ้า Harley Davidson ทั้งสามรุ่นนะครับโดยวันนี้เรามีพิธีกรนะครับโดยพี่ติงลี่ไรเดอร์นะครับกับทีมงานของพี่นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับว่ารถรุ่นนี้คือรุ่นไหนแต่งอะไรนะครับเป็นสไตล์ไหนเป็นเครื่องยนต์แบบไหนนะครับพวกเราเชิญรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมติงลี่ไรเดอร์นะครับ อย่างที่พิธีกรเปิด ช่องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นิกนะครับ
ครับ
ไรเดอร์เมื่อกี้ที่เปิดไป เราจะมารีวิว Harley Davidson นะครับ ซึ่งจะเป็นรถสามสไตล์นะครับ ด้วยกันนะครับ เริ่มจากคันนี้เลยครับ เราจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ โดย อ่าคันนี้จะเป็นรุ่น Breakout นะครับ
Breakout นะฮะ
Breakout เป็นตระกูลของ Softail นะครับ Softail นะครับ
Softail
ส่วนข้อมูลรายละเอียดยังไงนั้น ผมจะมีนะครับพี่ท่านหนึ่งซึ่ง เชี่ยวชาญนะครับ รู้เกี่ยวกับ Harley Davidson โดยเฉพาะนะครับผม เดี๋ยวเชิญพี่ก๊อฟครับผม เชิญฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีพี่ก๊อฟครับ อ่า อยากให้พี่อธิบายเกี่ยวกับอ่ารุ่นนี้หน่อยครับว่ามีอ่าข้อมูลอะไรบ้างครับ
ก๊อฟนะครับ
ก็รุ่นนี้นะครับ อ่า Harley Davidson ตระกูล Softail ชื่อรุ่น Breakout นะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ Twin Cam นะฮะ
Twin Cam
Twin cam นะครับ
นี่นะครับ Twin Cam นะฮะ
cam
เป็นตระกูล Twin Cam นะครับผม เครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ก็ในส่วนรายละเอียดของขนาดซีซีเนี่ย พันกว่าจำไม่ได้
อ่ารู้สึกว่าพี่ก๊อฟรู้สึกว่าตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยประมาณนี้ครับหนึ่งพันหกร้อยประมาณนี้ครับ
<laughs> อ่า ห้าร้อย อ่า
อ่าร้อยกว่า cubic เนาะ
ใช่ใช่เลย
ครับ
อ่าร้อยหนึ่งศูนย์สาม
ร้อยเท่าไหร่
cubic ครับนี่ครับ
โอเค
อ่าหนึ่งศูนย์สามร้อยสาม
cubic
cubic นะครับร้อยสาม
ก็อยู่ประมาณหกพันหนึ่งพันหกร้อยกว่าซีซี
cubic หนึ่งพันหกร้อยใช่ประมาณประมาณหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้าประมาณ
อ๋อ
ครับ
นั้นครับประมาณนั้น
อ่า
ก็
โอเค
ในลักษณะการขับขี่รุ่นนี้นะครับก็
เป็นไงพี่ก๊อฟ
จะเป็นลักษณะ forward control
ครับผม
forward control คือ
คือด้านหน้านะครับผม control คือเหยียบด้านหน้า
เท้าลักษณะการนั่งยื่นไปข้างหน้านะครับ
ใช่ครับเป็นด้านหน้า
ก็ค่อนข้างสบายสำหรับคนที่ชอบนะ
ครับ
ส่วนแฮนด์ก็เป็นลักษณะแฮนด์ตรงๆแฮนด์ drag นะครับ
แบ็คอ่า
แบ็ค
โอเค คันเร่งก็จะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้านะรุ่นนี้
โอ้เป็นคันเร่งไฟฟ้าเลยเหรอพี่
ใช่ครับ ไม่มีสายเห็นไหม
โอ้สุดยอดมากเลย
ไม่มีสายนะครับเห็นไหมครับ
นี่นะครับ
อ่าคันเร่งไฟฟ้า
ไม่มีสายนะฮะเพื่อนๆครับเป็นคันเร่งไฟฟ้านะฮะ
ไม่มีสายนะครับไม่มีสายเร่งไฟฟ้านะครับ
ครับ ก็ส่วนของแต่งรถคันนี้เท่า
อ่า
ของแต่งมีอะไรบ้างพี่ก๊อฟของแต่งอ่าไล่ไล่ตั้งแต่ส่วนด้านหน้าอะไรมีอะไร
ที่เห็นก็
อ่ะด้าน
บ้างพี่
ก็
หน้าเลยครับ
ด้านหน้ามีอะไรบ้างพี่
ปลอกแฮนด์แต่ง
ปลอกแฮนด์
เป็นของฮาร์เลย์เนาะพี่
ถูกต้องครับ
เอสดี
ครับผมของฮาร์เลย์
ครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาทนะเนี่ย
สี่พันกว่าบาทนะครับโอเค
ครับ
อ่านะครับ
แล้วก็
แล้วก็ไม่เป็นตัวอ่ากันล้ม
กันล้มอาตัวนี้
ของฮาร์เลย์ของแท้
กันล้ม
ครับผมกันล้มของแท้
ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าหมื่นหกแล้วแต่
อ๋อ
นะครับ
ครับ
สปอร์ตไลท์ด้วยนะพี่
อ่า แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์
ไลท์
สปอตไลท์ตรงรุ่นไหมครับพี่เป็นตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ อ่า อันนี้จะเป็นของของแต่งนอกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของศูนย์
อ๋อเป็นของแต่งนอกนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วก็จะมาเป็น
อ่า
กระจกไหม
อ่า
กระจกนะครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกแต่งนะครับไฟเลี้ยวใน
กระจก
อ่า
ตัว
อ๋อมีไฟเลี้ยวในตัวอันนี้คือไฟเลี้ยวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยครับเห็นไหมครับมีไฟเลี้ยวในตัว
มีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะเพื่อนๆนะครับ
นะครับใช่ครับมีไฟเลี้ยวในตัว
รุ่นรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ราคาอยู่ประมาณเกือบสองหมื่นนะ
เกือบสองหมื่นนะฮะ
เห็นไหมครับกระพริบอ่าครับเห็นไหมครับ
อ่า
อื
ไฟเลี้ยวในตัว
นี่นะครับเพื่อนๆครับดูครับไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ
มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็นกระจกนะครับ
ครับ แล้วก็มาเป็นตัวกรองอากาศนะฮะ
อ่า อ่ายี่ห้ออะไรครับพี่
กรอง Screaming Eagle
Screaming Eagle นะครับเพื่อนๆโอ้โหของ
ครับผมของ Harley โดยตรงเลย
Harley โดยตรงแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็ท่อ
ท่อนะฮะเป็น
เป็น Vance and Hines Big Shot
ไวรันไฮ
Vance and Hines นะฮะ
Vance and Hines Big Shot นะครับ
Big Shot นะฮะ
ตัวนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่ท่อ
ก็ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ
ท่อ
สองหมื่น กว่า
ใช่ครับสองหมื่นสองหมื่นอัพนะครับโดยประมาณ
สองหมื่นนะครับเพื่อนๆครับท่อตัวนี้ใบละสองหมื่นนะฮะ
โอเค
อ่า
ยางหลังนะครับที่ให้มาเป็นยางอะไรครับพี่
อ่า เป็นยางของตัว
มิชลิน
Michelin Harley
Harley โอ้เป็นรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มิชลิน Harley นะครับ
มี
ขนาดยางอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสิบ
ทำเฉพาะ Harley เลยนะ
อ่า โอ้เป็นอันนี้ก็ปั๊มเบรกหลังนี่เป็นแบบของ Harley ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไม Harley เขาไม่ใส่ของ Brembo อะไรอะพี่
อ่า
หรือว่าของเขาดีอยู่แล้ว
ก็ของดีไหม เท่าที่สัมผัสมาที่ใช้มาเนี่ย ก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ในความเร็วที่เหมาะสมนะ
อืม อ๋อ
ครับ แต่ถ้าเกิดจะขับ สองร้อย กว่า แล้วจะใช้อันนี้ก็อันตรายไม่แนะนำ
อ๋อครับพี่ครับอ่ารถรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรถสไตล์อะไรนะ cruiser อย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
cruiser นะฮะ
ทางใกล้ก็ได้ ทางไกลก็ดีครับ รุ่นนี้ครับ
ใกล้ก็ได้ขี่ใกล้ก็หล่อใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ ไปที่ไหนใครก็มองฮะ
อือหือ <laughs> แล้วก็พี่ครับถังน้ำมันนี่บรรจุกี่ลิตรนะครับพอรู้ไหมฮะ
<laughs> ครับ อ่ารุ่นนี้อยู่ประมาณไม่น้อยกว่า สิบหก ลิตรนะ
โอ้สิบหกลิตรนะฮะ
ไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าไอ้
อ๋อ
ไอ้ส่วนข้อมูลตรงนี้ไม่แน่ใจ
ครับ <laughs> อ่าขอดูข้อมูลหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยครับพี่ว่ามีอะไรบอกมีอะไรบ้างนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์
ครับ ก็
อ่ะดูนะครับโอ้
ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีเรื่องไฟเกียร์เรื่องน้ำมัน
อ๋อ
นะครับ
พวกนี้ชุดอ่าไฟเช็คสถานะจะติดกับประกับเลยใช่ไหมครับพี่อ๋อเห็นไหมครับเพื่อนๆครับอ๋อแล้วก็จะมีเรือนไมล์นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสเปคอินเตอร์นะครับ
สเปคอินเตอร์นะฮะ
ก็จะเป็นเรือนไมล์บอกระยะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ
ครับถ้าเป็นสเปคอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นตัวอ่าไมล์
ไม่ปะ
ต่อชั่วโมงใช่ครับ
อ๋อ
ตัวเลขจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวประกอบนอกใช่ไหมพี่หรือว่า
อ่าเป็นตัวประกอบนอกครับ
นะครับผมนำเข้านะพี่นะเนาะนำเข้าใช่ไหมฮะ
อ่าสังเกตได้สังเกตได้จากที่ไหนครับพี่ประกอบนอก
แผงคอพี่
คือ
ถ้าจะไม่ผิด
ใช่ครับ จะมีตัวเลขคอฮะ
แผงคอจะเป็นห้าเอช ดีใช่ไหมฮะอ่า
จะมีเลขรหัสบอกฮะไอตัวแรกหน้าเนี่ย
อ๋อ
อ่า ห้าเอช ดี
ห้า เอช ดี
อ่า
นี่นะครับ
ครับผมนี่คือสเปคอินเตอร์
ประกอบนอก สเปคอินเตอร์นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่
เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าตัวประกอบไทยกับประกอบนอกมันแตกต่างกันยังไงให้มาดูที่ชุดอ่าเลขที่แผงคอนะครับ
ครับ เบื้องต้นดูเบื้องต้นใช่ครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นนะฮะ
ใช่ สันนิษฐานได้ว่า
อ๋อตัว
อันนี้
ครับผม
นี้อ่าเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยอะไรครับ
สายพานครับ
สายพานนะฮะ
สายพานสายพานนะครับดูนี่นะ
เพื่อนๆครับรถอ่า Harley Davidson ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะ
สายพานนะครับ
สวยงามมากเลยนะฮะสายพาน อ่าพี่ครับสายพานนี่ช่วยในเรื่องอะไรครับพี่
ช่วยเรื่องอะไร ก็ในการขับเคลื่อน
ข้อดีข้อดีขับเคลื่อน
ข้อดีคือความนุ่มนวล
ความนุ่มนวลนะฮะ
แล้วก็ความคงทน
ความคงทนนะครับ
นะฮะ ครับ อาจจะแตกต่างกันเรื่องโซ่
อืม
เรื่องเรื่องเสียง เรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วการการใช้งานของมันนะพี่อายุประมาณประมาณกี่ปีพี่ถึงจะเราจะได้เปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ตามมาตรฐานข้อกำหนดของ Harley Davidson เนี่ย เท่าที่ทราบมาจากผู้ชำนาญการที่ศูนย์เนี่ยก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนกิโล
ครับ
หนึ่งแสนกิโลนะครับ
ไม่หนึ่งแสนกิโล
เพื่อนๆครับ
ครับ
หนึ่งแสนกิโล
สายพานหนึ่งชุดนี่ใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนกิโลนะครับ
แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องคอยหมั่นตรวจดูว่ามีรอยแตกรอยปริไหม
โอ้โหถือว่าเยอะ ตรวจดู ครับ ใช่
อย่าอย่าไปยึดหลักการมากต้องดูข้อเท็จจริงประกอบด้วย
อ๋อ <laughs> เออ
ใช่การใช้งานใช่ไหมพี่อยู่ที่การใช้งานด้วย
การใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โอเคนะฮะ
ใช่ครับ
ขี่ในพื้นถนนแบบไหนไปเจอก้อนหินอาจจะบาดหรือไม่ต้องคอยดูตลอดครับ
ครับ
ครับผม
พี่ครับตัวนี้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยอะไรนะครับ เป็นครีบ
ด้วยเครื่องครับ
อ่าระบายความร้อนเนี่ยอ๋อ
ระบายความร้อนด้วยอากาศ
อากาศ
ระบบ Air โฟร์
ครับผม
ใช่ครับ
ไม่มีครับหม้อน้ำครับ
อืมหม้อน้ำเป็นสองหัวเทียน
ครับผม
อัน
อ่าอันนี้สองหัวเทียนนะฮะ
ครับผม
อ่า ระบบ อ่า หัวฉีดใช่ไหมครับ เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ หัวฉีดครับหัวฉีด หัวฉีดหัวฉีด
อ๋อ ปั๊มหน้า ปั๊มหน้าก็เป็นของ Harley Davidson นะครับเพื่อนๆ
ถูกต้องครับ
อ่า ล้อหน้านี่วงล้อกี่นิ้วครับพี่
อ่า
ยี่สิบเอ็ดไหมอ่ะถ้าจำไม่ผิด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามพี่
อืม ยี่สิบสามวงล้อขนาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ใช่ไหมครับ จากโรงงานเลยใช่ไหมพี่
ไหนครับ
เนี่ยใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ครับผม
อืม ไฟหน้านะครับ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับเพื่อนๆห้าจุดเจ็ดห้า
ไฟหน้าห้าจุดเจ็ดห้าครับ
นะครับ มีโลโก้ Harley Davidson ด้วยนะครับ
ของฮาร์เลย์ด้วย
อ่า โอเคครับ เรามาดูคันถัดไปเลยนะครับ อ่า พี่คอนติงลี่ครับนำไปเลยนะฮะ
ต่อไปเลยครับ
อ่า เรามาดูตัวนี้
อันนี้ก็ตระกูล Softail เหมือนกันนะฮะ
Softail นะฮะ
ใช่ครับ Softail เหมือนกันชื่อรุ่น Fat Boy นะครับ
Fat Boy นะฮะ
Fat Boy นะครับ
อ่า Fat Boy นะครับ มีความแตกต่างจากรุ่น อ่า ตะกี้ยังไงก็ อ่า ให้พี่อธิบายเลยนะฮะ
เชิญผู้เชี่ยวชาญครับ
เชิญฮะ
ความแตกต่างก็ก็คงจะเป็นช่วงหน้า
ช่วงหน้านะครับ
ขนาดของยางหน้า
ขนาดของยางหน้าฮะ
เพราะว่า
ซื้อใหญ่กว่านะพี่เนาะซื้อใหญ่กว่า
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวประกอบไทย
นะครับ
ประกอบไทยอีกนะฮะ
อ่าตัวประกอบไทย
ปี สองพันสิบเก้า
ปี สองพันสิบเก้าด้วย
ก็คือล่าสุดเลย
เครื่องยนต์แตกต่างกันแล้ว เครื่องยนต์แตกต่างแล้วใช่ครับ
เครื่องยนต์แตกต่างกันนะฮะเพื่อนๆดูนะฮะ เครื่องยนต์จะแตกต่างกัน
อ๋อจะเป็น ร้อยสิบสี่ cubic นะครับ
ครับ
นี่คือร้อยสิบสี่คิวบิตนะฮะเพื่อนๆ
ร้อยสิบสี่คิวบิต เครื่องนี้ก็อ่าประมาณ
พันแปดร้อยกว่าซีซีใช่ครับ
พันแปดร้อย
อู้พันแปดร้อยซีซีเลยครับพี่
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นอีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัวนี้
พิเศษไงพี่
เห็นไหมครับ ตามอก
อ๋อ
มีมอก
ของ
ฮะ
หมายความว่าไงหมายความว่าตัวนี้ประกอบที่ประเทศไทยครับ Factory เอช
อ๋อไทยเลย ประกอบที่ไทย
ดี เอ็ม ซี Thailand Limited เห็น
อ๋อ
อ๋
ไหมครับ
สุดยอด
อ นะฮะ
เป็นความน่าชื่นชมและยินดีนะครับ คนไทยประกอบนะคันนี้
ครับ
สุดยอดมาก
อื้อหื
คนไทยครับ คนไทย
อ อ๋อ
ไทยทำไทยใช้
อ่า ครับ <laughs> อ่า
ครับ
โอเคครับ พี่แล้ว อ่า ท่อเป็นของอะไรนะพี่
ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันกับคันเมื่อกี้ฮะ
แต่
เวนไฮ
เป็น Vance and Hines แต่ว่าชื่อรุ่น
โอ้แวนแอนไฮนะ
Vance and Hines Big Radius
วิกเบเดียส
บิ๊ก เรเดีย
Big Radius Cone ครับ
อ๋อ
อ๋อคือทรงทรงมันจะแตกต่างกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันจะ
อ๋อ
ใช่ใช่
มันจะเข้าลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมลักษณะแตกต่าง
เข้าลงมาอ๋อแล้วมันจะตรง
อืม
กัน ความสั้นของท่อจะสั้นกว่า
อืม ครับ
ครับ
อืม
องศาแตกต่างกันเรื่องเรื่องลักษณะภายนอกนะครับ
ครับ
อ๋อแล้วตัวนี้นะครับพี่ตัวนี้มีก็เป็นกองแต่งไหมพี่
เป็นกองเป็นกองแต่งฮะ เป็นกองแต่ง
อ่าได้ยินอ่าพี่กรติงลี่บอกว่าเวลารถมันจะมาท้อมท่อกล่องกองใช่ไหมครับ
คืออ่ะคือชุดแต่งครับชุดแต่งต้องมี
ชุดแต่ง คือ
ใช่สเต็ป
สเต็ปอ่าสเต็ปการแต่งนะ
สเต็ปของมันต้องข้อกองกล่องใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ครับผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ
แต่คือแต่คือตัวนี้เนี่ย
ข้อกองกล่อง
ข้อดีของตัวนี้อย่างคือว่าสังเกตนะฮะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นกองกองกระดาษ
อืมกอง
นั่นหมายความว่าเป็นกองเปลือย
อ๋อเป็นกองเปลือย
กองเปลือยสเปคเดิม
เปื่อย
ครับ
นั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าถ้าไม่ซื้ออะไรเนี่ยใช้กองนี้ก็ได้
อ๋อ
ครับผมมันเปลือยอยู่แล้วเห็นไหมฮะการดูดอากาศดีขึ้น
ครับ
อืมการดูอากาศ
เข้าในเครื่องยนต์
อืม
ดีขึ้น
เป็นกองเป็นกองกระดาษ
ครับ
ถ้าเป็นกองผ้าเนี่ยก็จะเป็นกองแต่งของแต่ละยี่ห้อ เพราะกองแต่งเนี่ยจะใช้เป็นวัสดุตรงในในกลองเนี่ย
ครับ
จะเป็นผ้าซะส่วนใหญ่ นั่นหมายความว่าล้างได้ทำความสะอาดได้
อืม
แต่อัน
โอ้
ครับผม
ล้างได้ทำความสะอาดได้นะฮะ
แต่ถ้าเป็นกองเดิมเนี่ยก็คงจะได้เป็นลักษณะว่าล้างไม่ได้ เพราะเป็นกระดาษเป่าได้อย่างเดียว
<laughs> แล้วใช่เลย
ใช่ครับ
อ๋อพี่ครับอันนี้คือตัวอะไรอ่ะพี่
ตัวนี้คือตัวปรับโช้คหลังครับ
อ๋อสามารถปรับ preload rebound ได้นะครับ
สุดยอด ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
โดยผ่านตัวนี้เลยนะครับปรับตัวนี้เลย
ครับผม
อ๋
ครับ
หมุนเราสามารถหมุนได้เลยนะครับโช้คใช่ครับ
อหมุนได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
โช้คจะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับอยู่ตรงใช่ครับอยู่ตรงนี้
โช้คเดี่ยว วางองศายังไงพี่อ๋อวางองศาแบบแนวนี่ครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าวางองศาเฉียงๆนะฮะอ่าปั๊มเบรกหลังก็เป็นของ Harley Davidson เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
เดิมๆเลยครับรถคันนี้เพิ่งจะพ้น run-in พันหกร้อยกิโลมาคันนี้
คนละอิน
ใช่
เพิ่งจะพ้นเพิ่งจะพ้นเพิ่งจะพ้น
นะครับ อ๋อ
เจ้าของชอบจอดไม่ชอบขี่
อ๋อ
<laughs>
พี่ครับแล้วยางเป็นของอะไรนะเป็น Harley Davidson
ฮาร์เล
ใช่
เหมือนกัน
ย์เหมือนกันครับ
ครับยางเดิมติดรถเลยฮะ
ยางเรือนะครับเพื่อนๆครับ
ขนาดสองร้อยสี่สิบสี่สิบ
Harley Davidson
อาร์สิบแปด ครับ
โอ้โห
ไซส์ก็เท่ากันนะพี่กับคันนั้น
ใส่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
เข้ากัน
เท่ากันสองร้อย
ใช่ใช่ยี่ห้อเดียวกันด้วย Michelin Scorcher Harley Davidson
ใช่ครับฮาร์เลย์ ครับผม
อ๋อ
คือส่วนใหญ่ของฮาร์เลย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบรนด์ของตัวเองทั้งหมดกันทั้งหมดใช่ไหมพี่
ก็จะเป็น
ส่วนใหญ่เลย
จะเป็นลักษณะว่าเออเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นคู่ค้ามากกว่า
ใช่ไหมฮะ
คู่ค้า
ทำมาเฉพาะให้ฮาร์เลย์แล้วก็สกรีนลงไปแค่นั้นเองไม่ขายให้ยี่ห้ออื่น
อือฮึ ครับ ครับผม ครับผม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ
You be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break?